ครับ ก็มาถึงแล้วนะครับ วัดเขาตะแบกนะครับ รถเยอะมากนะครับ ดูครับเพื่อนๆครับ เต็มเลยครับ สายซิ่งสายซิ่งนะครับ ควันดำควันดำ อ้าวคนสวย คนสวยคนสวย คนก็จะเยอะมากเลยครับตอนนี้ กินแล้ว วันนี้ก็เป็นวันเปิดสะพานของวัดเขาตะแบกครับ สะพานกระจกนะครับ ก็ ตอนนี้คิวประมาณ500คิวครับ สงสัยจะไม่ได้ขึ้นครับวันนี้ สงสัยจะยาว ฮะ ไฟแดงไฟแดง500คิวก็ประมาณ3 ทุ่มครับ <laughs> ว่าจะมารีวิวให้ดูสักหน่อยครับ สงสัยจะไม่ได้ดูแล้วครับ จุดคัดกรองครับ นี่ครับ สาธุชนหลั่งไหลเข้ามาครับ เต็มหมด แน่นเอียด โอ้ สุดยอดจริงๆครับ
ครับขอประกาศประชาสัมพันธ์นะครับ ในขณะนี้ ด้านล่างนะครับพิธีเททองหล่อพระพุทธโสธรนะครับ ก็กำลังเริ่ม
วันนี้ก็มีพิธี เททองหล่อพระหลวงพ่อโสธรด้วยนะครับ
ทอง
นี่ดอกไม้
จับจองเป็นเจ้าภาพได้นะครับ
โอ้ มันของจริงของปลอมไหมเนี่ย ของปลอมนะ เยอะมากครับ
ตอนนี้กำลังหล่อนะครับ เดินลงมาได้เลยนะครับด้านล่าง
อันไหนเยอะๆเราก็ไปตรงนั้นแหละครับ แล้วก็กลับคืนครับ ไม่ได้ขึ้นหรอกวันนี้คนเยอะจัด
คนละรูปไหนรูปเดียวกันเหรอจักหรอก อันเดียวกัน อันนั้นปี อันนี้มันแม่โทรไลน์มาบน ไลน์ก็เปลี่ยนเป็นคนละรูปกันเนาะ
ไปเถอะนะ เรากำลังโปรยอยู่นี้นะครับถือว่า เป็นดอกไม้มงคลที่ให้ผู้หลวงพ่อได้โปรย
ครับวันนี้ก็จะมีพิธี เททองหล่อพระ
ให้กับทุกท่านนะครับได้นำติดตัวกลับบ้านไป
หลวงพ่อโสธรด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูพิธีการเททองหล่อพระนะครับ
ครับบัดนี้ถือว่าพิธีของการเททองหล่อ องค์หลวงพ่อพระพุทธโสธรนะครับในส่วนของ
<laughs> ไหน จะไปเก็บกฐินเหรอ
กระหม่อมซึ่งเป็นส่วนที่สองนะครับจาก
ฮะ ไปเก็บกฐินตรงไหน
27 ส่วนได้สำเร็จเสร็จสิ้นแล้ว
<laughs> เรามาต้องมีอะไรติดไม้ติดมือใช่ไหมเรา
ต่อไปให้ทุกท่านตั้งสัจจวาจาอธิษฐานเป็นสาธุการให้ได้พร้อมกันสาธุดังๆจะได้กำลังเยอะๆนะครับสาธุ
สาธุ
สา ธุ สา
สา
ธุ
ธุ
อนุโมทามิบุญสำเร็จแก่ท่านทั้งหลายสมทุกประการครับทุกท่านอย่าเพิ่งเดินทางกลับเรายังไม่ได้รับพรนะวันนี้เราได้รับส่วนที่เป็นมงคลร่วมพิธีหล่อพระแล้วได้รับข้าวตอกดอกไม้ซึ่งเป็นของมงคลแล้วเราต้องได้กรวดน้ำรับพรนี่ยิ่งเป็นมงคลกลับไป
สาธุ นี่ครับ รูปหล่อหลวงพ่อโสธรนะครับ
ก่อนที่จะได้กรวดน้ำรับพรต้องถวายเครื่องไทยธรรมเสียก่อน
บริการจุด บริการน้ำนะครับ
นะครับฉะนั้นก็ขอ กราบเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติสี่ท่านดังเรียนนามดังต่อไปนี้นะครับได้ถวายเครื่องไทยธรรมขอเรียนเชิญคุณสอนวานสิริสุนทรีหรือว่าป้าเทงคุณพัสราคุณจิราวันละติธรรมกุลคุณธิดาภูทรคุณประพลสิริอุดมกุลคุณสมจิตเลิศวิริยจิตคุณนงลักษณ์คุณปัญญากิจเจริญการกุลพลเอกพรชัย
เจ๊ปอไปเอาน้ำอยู่เนี่ย <laughs> ฮะ
นิพิษกุลพลอากาศตรีหญิง นภาลัย นิพิษกุลคุณยงยุทธคุณมนฤดี
แล้วเก็บอะไรกัน
อิ่มสวัสดิ์และคุณสมเกียรติ สกุลสมและครอบครัวนะครับที่ได้เอ่ยรายชื่อไปได้เข้าถวายเครื่องไทยธรรมขอกราบเรียนเชิญนะครับ
นี่ครับ
ขอเรียนเชิญคณะท่านเจ้าภาพที่ได้เรียนรายนามไปเลยนะครับ
จุด เททองหล่อพระนะครับ
ท่านไหนที่มาคู่กันก็ถวายร่วมกันนะครับเพราะว่าเจ้าภาพที่อุปถัมภ์มีหลายเจ้าภาพนะครับงบประมาณในการเททองก็ร่วม50 ล้านบาทอันนี้เป็นรายการที่ประเมินการไว้ในปีนี้นะครับเพราะว่าเศรษฐกิจก็อาจจะมีของแพงขึ้นอาจจะ50 ล้านก็จะกลายเป็น55หรือว่า60ก็ตามแต่นะครับเพราะว่าค่าแรงก็ต้องเพิ่ม
ไปทำบุญมั้ง
นะครับตามร่วมอาจจะไม่สะดวกไปบ้างนะครับก็ต้องกราบขออภัยเนื่องด้วย
ครับก็ เก็บไปรับผ้ายันมานะครับโอ้โห
วันนี้ เราศรัทธาสาธุชนเดินทางมา
คนเยอะมากเลยนะครับ ดูครับ
ร่วมหมื่นคนนะร่วมหมื่นคน
คนเยอะมากครับวันนี้
เมื่อเช้านี้ผมมา เป็นพิธีกรเปิดงานตอนเช้าแล้ว ขับรถออกไปกลับมาอีกทีหนึ่งโอ้โหกว่าจะเข้ามา ในภายในบริเวณของวัดได้ใช้เวลา เกือบ40นาทีนะจากแยกด้านหน้าวิ่งเข้ามานี้ นะถือว่านะศรัทธาของสาธุชนทั้งหลายเนี่ยมากเหลือเกินนะครับก็ขออนุโมทนาในส่วนนะสายทานศรัทธาบุญทานการกุศล
นี่ก็พิธีเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
นะวันนี้ก็มาช่วยงานได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่นะเพราะว่าจริงๆแล้วก็มีงานที่รับไว้อยู่แล้วนะครับแต่ก็ นะเป็นห่วงทางด้านนี้นะครับก็รีบจะกลับมาช่วยก็ทันพิธีพอดีนะครับก็อนุโมทนากับนะทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้หลายๆส่วนนะครับได้มาร่วมด้วยช่วยกันโดยเฉพาะกองงานเลขานะครับของคณะสงฆ์อำเภอศรีราชานะครับก็โดยการนำของท่านพระมหาสาธิตนะท่าน
ไป เราก็จะกลับแล้วนะครับ ไม่ได้ขึ้นสะพานแล้ววันนี้
นะพระอาจารย์ใบพระครูพระใบฎีกาเกียรติสยามนะครับนะหรือว่าพระอาจารย์เกียรติวัดนาพร้าวนะครับหรือว่าท่านพระอาจารย์
คนเยอะแยะเลย กินติมเหรอ
พระประหลัด พิสิทธิ์นะครับเจ้าอาวาส วัด เขาวัดเนินกระโบกไปจำวัดผิดซะแล้ว นะพระอาจารย์พระครูประหลัดพิสิทธิ์กิติโต
มารับน้ำอะไรกัน รถก็เยอะ คนก็เยอะสกายวอล์กสกายวอล์กไม่ได้ขึ้นหรอกสกายวอล์กนะครับ สาธุชนก็หลั่งไหลกลับกันแล้วนะครับเนื่องจาก ไม่ได้ขึ้นนะครับว่าคิวยาวเหยียดนะครับ หาอะไรกินก่อนครับเหนื่อย หิว ไหนของกิน ลูกชิ้นไหม ฮะ ลูกชิ้นอยู่ฝั่งนู้น ไปทางนี้ก็ได้ ไปโอ้ขนุนไปแล้วขนุน <laughs> เนี่ย ลูกชิ้นทอดลูกชิ้นทอด
ขอโมทนาบุญกุศลนะครับที่ได้
เราไปด้วยกันสองคนเรา ไม่รักกันจริงเหรอ
บุญ จากพระสงฆ์นะครับได้ร่วมทำบุญและพระสงฆ์
เอ็งต้องกลับมาบ้านกันนะ
หล่อ พระ พุทธโสธร ต่อไป ในวันที่ 30 มกร
ไม่ละ5 บาทพี่ ไม่ละ5 บาท
บ่ลื่นดิ
ฮะ ไม่ละเต็มเลย พ่อค้าทอดไม่ทันแล้ว